สำหรับเลเวลที่สองนะครับ ก็หลังจากที่เราเข้าเวิร์กช็อปแล้วนะครับ เราก็จะมาฝึกเทรดกันต่อนะครับ ก็ยังเป็นเงิน demo อยู่นะครับ การฝึกเทรดของเลเวลสองนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยน Time Frame ในการดูนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะเราจะดูละเอียดลงไปอีกนะครับ แล้วก็จะมีใช้เครื่องมือเพิ่มขึ้นมา หนึ่ง ตัวนะครับ เราจะเรียกว่าตัวเขาเรียกว่า BB นะครับ ผมจำชื่อเต็มไม่ได้นะครับ เอาเดี๋ยวยังไงแชร์กันง่ายๆอย่างนี้ก่อนละกันนะครับ คือไอ้ตัว BB นะครับ มันก็จะมีอยู่ สาม เส้นเนาะ BB กลางล่างบนนะครับ ไว้สำหรับเรา ดูการเข้าการออกนะครับ ว่าเข้าตรงไหนเราจะได้เปรียบนะครับ แล้วก็ออกตรงไหนเราจะทำกำไรได้ดีที่สุดนะครับ มันจะมีอยู่การทำกำไรนะมันจะมีอยู่ สอง แบบคือดีที่สุดกับชัวร์ที่สุดนะครับ ก็เลือกเอานะครับ เราก็ในเลเวลที่สองนี่นะครับ อาการตั้ง lot size เนี่ยจะตั้งเหมือนกับเงินจริงเลยนะครับ ว่าเราวางแพลนว่าจะลงทุนเท่าไหร่นะครับ อย่างผมเนี่ย แพลนว่าจะลงทุน สามร้อย เหรียญอย่างเงี้ยนะครับ lot size ของผมก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์สาม ถึง ไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ จะแค่นี้นะครับ แล้วก็ ทุกคนนะครับต้องอทำการบ้านส่งทุกวันนะครับ ก็คืออการเทรดนะครับ เทรดวันหนึ่งนะครับ อย่างน้อย ห้าถึงสิบ ไม้ต่อวันนะครับ แล้วก็ ในการเทรดเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องแคปหน้าจอผลรวมนะครับ แต่ละวันว่าผลรวมว่า บวกหรือลบนะครับ แล้วก็แต่ละไม้ออกยังไงบ้างนะครับ ต้องบอกด้วยนะครับว่าสิ่งที่ เราพัฒนาจากวันนี้เราพัฒนาอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็สิ่งที่ต้องแก้ไขนะครับคืออะไรนะครับ ผมว่าตรงนี้ สำคัญและก็จำเป็นมากๆนะครับสำหรับอของที่นี่นะครับ เพราะว่า เขาที่เนี่ยเขาบอกว่าความคิดนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเทคนิคเนี่ยแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมว่าเทคนิคหลายๆที่ก็แตกต่างแตกต่างกันไปเนาะ แต่ผมชอบที่เนี่ยคือแบบว่าเทคนิคเขาอะไม่ซับซ้อนนะครับ แล้วก็แต่ การจัดการความคิดหรืออารมณ์เนี่ยผมว่าสำคัญ เพราะว่าทุกหลายคนเนี่ยจะเสีย เพราะว่า เวลาลบแล้วอะไม่ยอม ไม่ยอมคัดนะครับ แต่เวลาบวกเนี่ย บวกนิดเดียว นะครับ ก็ออกละนะครับ คืออันอันนี้แหละคือการ เราต้องฝึกนะครับว่าเฮ้ยเราต้องทนบวกให้ได้นะครับ เวลาเราลบหรือว่าเราผิดทางปุ๊บเนี่ยก็ต้องตัดใจยอมขาดทุนนะครับ แต่มันก็จะมีเทคนิคของมันอีกอย่างหนึ่งคือไปออกไม้แก้อะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันอีกอันหนึ่งแล้วกันเนาะ คือแรกๆผมว่าการเทรดเนี่ยควรจะเป็นอะไรที่ ง่ายๆก่อนนะครับ แล้วก็ถ้ามุดเราสามารถมองกราฟได้ดีขึ้นนะครับ ก็ค่อยๆใส่ตัวเครื่องมืออะไรเข้าไปก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือแบบว่าเราก็จะมีการตั้งเป้าไว้ว่าเฮ้ยโอเคนะ เราจะตั้งเป้าให้ได้แบบประมาณอย่างน้อยวันละ หนึ่งพัน บาทต่อวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เริ่มต้นเนาะแล้วเสร็จแล้วก็อาจจะเป็นเงินก้อนแรก อาจจะ ถอน หนึ่งร้อย เหรียญก่อนนะครับ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีการตั้งเป้ากันนะครับ แล้วก็ สุดท้ายแล้วก็คือต้องอาจจะต้องทยอยถอนจนทุนเราคืนทุนนะครับ เสร็จแล้วตรงนั้นอ่ะเราก็สามารถปั้นพอร์ตของเราไปได้เรื่อยๆนะครับ อันนี้คือเป้าหมายของผมนะนะครับ แล้วแต่ของคน แล้วแต่ว่าแต่ละคนจะตั้งเป้าหมายยังไงนะครับ โค้ชเนี่ยก็จะมีการตรวจการบ้านทุกวันนะครับ แล้วก็จะแนะนำว่า ใครต้องแก้ไขปรับปรุงอะไรยังไงนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเขาจะไม่ให้ตั้งนะครับ ตั้งตั้งปิดเปิดนะครับ คือต้องปิดเปิดด้วยมือเท่านั้นนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเขาอยากจะให้เราเนี่ย สังเกตพฤติกรรมของกราฟด้วยนะครับ ว่าเวลาเราเข้าแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วเรารู้สึกยังไง เวลาขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปยังไงถึงตรงไหนยังไง แล้วเรารู้สึกยังไงนะครับ ตรงนั้นสำคัญนะครับ ยังไงนะครับเลเวลสำหรับเลเวลสองนะครับ ฝากไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับ ผมจะเอา การบ้านที่ผมส่งคุณครูส่งโค้ชนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ